เจ้าหมีขี้ดื้อ
Geef maar.
หมีจะแย่งยาดากิน
Zit.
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 อ่ะนั่งก่อนนะไม่นั่งไม่ให้กิน
เอาเรือไม่ยาน
อ่ะนั่งก่อนไม่นั่งไม่ให้กินอ้าวนั่งก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งนั่งก่อนไม่นั่งเลย
เดี๋ยวไปเอาใหม่ก็ได้
อ้าวอาหารไม่ต้องกินละคนโตอ้าวเอาตัวเองเอาจะโยนทำไมล่ะลูก ฝึกให้เขารู้จักกินนะ
En hij kind.
อ่ะหนูอยู่ตรงเคฟไหมลูก
Ik ben
อ่ะบอกให้นั่งก่อน
Zie dat niet.
อย่าบอกให้หมานั่งก่อนหมีนั่งก่อน
Mie en Cookie hebben dat gezien.
น่ะยูยูไม่ฉลาดลูกสอนให้หมารู้จัก นั่ง
Dit is mijn, mama, dit is mijn paard.
อย่าเพิ่งให้
Zie, dit is mijn paard. Ik ben aan het rijden.
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ นั่งก่อนเอ้ยเอ
Ik eet hem.
อ่ะ
Ik ben aan mijn eten. Oh, wat gebeurt er nog? Hey.
Zit.
Oh, go on. Uh, poep. Oké.
Zit.
Oké.
Zit.
อ่า
Op pootje.